สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมียวเหมียวไดรี่ค่ะ หลังจากที่การไฟฟ้าออกมาตรการมาช่วยเหลือในการคืนค่าประกันไฟฟ้าให้กับประชาชนในการช่วยเหลือเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ทางการประปานะคะ ก็ได้ออกมาตรการเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วไม่พอนะคะ ทางการประปายังเพิ่มมาตรการในการช่วยเหลือ นอกจากจะคืนค่าประกันการใช้น้ำประปาแล้วยังช่วยมาตรการเพิ่มอีกสามมาตรการในการช่วยเหลือ มาตรการแรกนะคะก็คือลดค่าน้ำประปาให้ สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ใช้น้ำทุกประเภทเป็นเวลาสามเดือนก็คือตั้งแต่ มือเดือนเมษาถึงมิถุนาปีหกสามนี้เลย ส่วนมาตรการที่สองที่ให้นะคะก็คือขยายเวลาการชำระค่าน้ำประปาสำหรับผู้ใช้น้ำประปาประเภทโรงแรม กิจการให้เช่า หอพักที่พักอาศัยนะคะ โดยที่ไม่คิดดอกเบี้ย ผ่อนชำระได้ไม่เกินหกเดือนของแต่ละรอบบิล โดยเริ่มใน เอ่อ โดยได้ใช้ได้ตั้งแต่เดือนเมษาถึงพฤษภาปีหกสาม โดยไม่มีการตัดมิเตอร์น้ำ และผู้ใช้น้ำสามารถถ้าเกิดว่าต้องการนะคะ ความช่วยเหลือหรือความประสงค์ตรงนี้ให้แจ้งเข้าไปที่สำนักงานกปภ.สาขาในพื้นที่ได้เลยนะคะ ส่วนมาตรการที่สามก็คือคืนเงินให้กับผู้ใช้น้ำโดยผู้ที่ใช้น้ำประเภทที่หนึ่งอย่างที่เป็นที่พักอาศัยเป็นบ้านทั่วๆไป สามารถเข้าไปลงทะเบียนขอคืนเงินค่าประกันน้ำได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนปีหกสามนี้ได้เลย โดยผ่านสามช่องทางนะคะที่นี่เหมียวจะบอกนะคะ สามช่องทางมีช่องทางที่อะไรบ้างก็คือช่องทางแรกเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ พิมพ์เข้าไปเลย ดับเบิลยู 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 นะคะ พี ดับเบิลยู เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เหมียวเหมียวจะทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี พอพานนะคะ แล้วก็ W เอ่อ ดับเบิลยู เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ แล้วก็อันที่สองนะคะ ที่จะเข้าไปลงทะเบียนได้ก็คือเข้าไปที่แอปพลิเคชัน เราอาจจะเข้าไป เอ่อ พอเข้าไปที่แอปพลิเคชันเสร็จนะคะ ก็พิมพ์ว่า พี ดับเบิลยู เอ หนึ่งหกหกสอง เหมียวเหมียวจะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี ดับเบิลยู เอ หนึ่งหกหกสอง ส่วนหนทางที่สามนะคะ ก็คือเข้าไปที่ ไลน์ ค่ะ พิมพ์ตัวแอดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็พิมพ์ว่า พี ดับเบิลยู เอ Thailand ค่ะ Thailand ก็เป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ พี ดับเบิลยู เอ แล้วก็ Thailand ค่ะ เพียงเข้าไปกรอกข้อมูลของผู้ใช้น้ำ ชื่อนามสกุล หมายเลขผู้ใช้น้ำ หมายเลขบัตรประชาชน และทำตามขั้นตอนนะคะ ที่เขาระบุให้ ทุกอย่างนะคะ ระบุช่องทางการรับเงินด้วย จากนั้นก็รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันนะคะ ผลการลงทะเบียน คนใดที่ลงทะเบียนภายในวันที่ ห้า พฤษภาคมค่ะ จะได้รับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ผูกกับบัตรประชาชน ผ่านเข้าบัญชีธนาคารและเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้เลยนะคะ เช่นเดียวกับที่เราไปขอกับของระบบไฟฟ้าได้เลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ